เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 8 ครับ ให้จำนวนจริง p ไม่เท่ากับ q ใดๆ พาราโบลารูปหนึ่งมีแกนสมมาตรขนานกับแกน y นะครับ และผ่านจุด 16p 81 16q 81 และก็จุด 17p ลบ q 98 นะครับ จงหาว่าจุดในข้อใดต่อไปนี้อยู่บนพาราโบลารูปนี้นะครับ choice A ครับ 9p บวก 7q 18 choice B boy 11p บวก 5q 25 C 13p บวก 3q 41 และ choice D นะครับก็คือ 15p บวก q 64โอเคนะครับ พาราโบลานะครับมีแกนสมมาตรขนานกับแกน y นะครับเนาะก็คือเป็นพาราโบลาไม่หงายก็ต้องเป็นพาราโบลาคว่ำถูกไหมครับ แบบนี้เนาะนะครับ ไม่หงายก็ต้องคว่ำ ทีนี้ในระดับมัธยมตอนต้นเนี่ยเราจะมีสูตรให้รู้อยู่2สูตรถูกไหมครับคือ y มีค่าเท่ากับ ax กำลัง2บวกอยู่กับ bx บวก c อันนี้เป็นสมการรูปแบบทั่วไปใช่ไหมครับ สมการ ทั่วไป ของพาราโบลาแบบหงายหรือคว่ำนะครับ กับอีกสมการหนึ่งคือ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h กำลัง2บวกอยู่กับ k ใช่ไหมครับอันนี้คือสมการรูปแบบมาตรฐาน สมการข้างบนเนี่ยก็คือเป็นการบอกรูปแบบทั่วๆไปนะครับคือไม่ได้บอกอะไรเฉพาะเจาะจง แต่สมการรูปด้านล่างเนี่ยคือเราจะบอกว่าจุดยอดคือจุด HK นะครับ จุดยอดของพาราโบลาคือจุด HK ส่วน a ตัวนี้สามารถบอกได้ว่าหงายหรือคว่ำถูกไหมครับ ถ้า a มีค่าเป็นบวก ก็คือจะกลายเป็นพาราโบลาหงายนะครับก็คือจะกลายเป็นแบบนี้แบบหงาย ถ้า a มีค่าเป็นค่าติดลบนะครับคือจะกลายขออภัยครับ a มีค่าติดลบเนาะก็จะกลายเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับคือแบบนี้คือแบบคว่ำนะครับ ผ่านจุดอยู่3จุดนะครับมีตัวแปรที่ไม่ทราบอยู่3ตัวคือ A B C หรือ A H K นะครับ ถ้าเอา 16p 81 16q 81 แล้วก็ 17p ลบ q 98 ไปแทนค่าก็สามารถแก้สมการหา A H K ได้ นะครับเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้ จากโจทย์ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันผ่าน 16p 81 16q 81 ถูกไหมครับ ถ้าพี่ลองวาดให้กลายเป็นพาราโบลาหงายแล้วกันนะครับ นี่คือแกนสมมาตรนะครับ อันนี้คือความสูงที่ 81 สมมุติว่าฝั่งซ้ายมันเป็น 16p 81 แล้วกันนะครับ ฝั่งขวามือเป็นจุด 16q 81 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า จุดกึ่งกลางของมันเนี่ย จุดกึ่งกลางของมัน มันก็ต้องเป็นจุดที่ชื่อว่าอะไรครับ 16p บวก 16q ส่วน 2 ถูกไหมครับ ทั้งหมดส่วน 2 แล้วก็ 81 อันนี้คือจุดกึ่งกลาง ก็คือจะกลายเป็นจุดที่ชื่อว่า 8p บวก 8q แล้วก็เป็น 81 นะครับ มีพิกัด 81 มองลงมาข้างล่างครับ แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่าเรารู้พิกัดของ จุดยอดของพาราโบลาจุดหนึ่งแล้วถูกไหมครับ ก็คือเรารู้พิกัด x แปลว่าพิกัด x มันควรจะกลายเป็น 8p บวก 8q แล้วก็เป็น พิกัดอะไรสักค่าหนึ่ง สมมติเป็นค่า k แล้วกัน โอเคเนาะ แล้วมันผ่านอะไรอีกครับ พาราโบลาตัวนี้มันผ่าน 17p ลบ q 98 ใช่ไหมครับ 17p ลบ q 98 พี่สมมุติว่ามันหยุดสักตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ 17p ลบ q 98 นะครับ ไม่จำเป็นต้องสมจริงมากเนาะ แค่ให้เรารู้เฉยๆว่ามันแค่ผ่านจุดนี้นะครับ ทีนี้เราเริ่มตั้งสมการนะครับ สมการที่พี่จะใช้เป็นสมการมาตรฐานแล้วกันนะครับ เพราะเรารู้ 8p บวก 8q ตรงนี้ พี่ก็ตั้งเลยนะครับ สมการ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h กำลัง2บวกค่า k h คือค่าก้อนนี้ถูกไหมครับ h มีค่าเท่ากับ 8p บวกอยู่กับ 8q แทนค่าเลยนะครับ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h h คือ 8p บวก 8q นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k มันผ่านจุดอะไรบ้างครับ มันผ่านจุด 16p 81 คือจริงๆแล้วเนี่ยสองจุดนี้เราจะแทนแค่จุดเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า สุดท้ายมันน่าจะได้คำตอบเดียวกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรพี่ทำให้เราดูสองอันเลยก็ได้นะครับ ผ่าน 16p 81 นะครับ ก็คือแทน x ด้วย 16p แทน y ด้วย 81 นะครับ ก็ได้สมการออกมานะครับว่าเป็น 81 มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h h ก็คือ 16p ถูกไหมครับ ติดลบกระจายเข้ามาลบ 8p ลบ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k ซึ่งตรงนี้เนี่ย 16p ลบ 81 ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น 8p ลบอยู่กับ 8q ทั้งหมดกำลัง2มีค่าเท่ากับ 81 นั่นเองนะครับ เป็นสมการตัวที่ 1 ทีนี้โจทย์บอกว่าผ่านอะไรครับผ่าน จุด 16q 16q อยู่ติดกันนะครับ 16q 81 แสดงว่าอะไรครับก็ทำเหมือนเดิมอ๋อ81 มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ 16q ถูกไหมครับลบอยู่กับ 8p ลบ 8q ทั้งหมดกำลัง2บวกค่า k ซึ่งตรงนี้ลบกันก็กลายเป็น 8q ลบ 8p ซึ่งจริงๆแล้วกำลัง2ค่าได้ออกมานี่เหมือนกันนะครับเหมือนกัน เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย แสดงว่า2สมการนี้ได้สมการแค่สมการเดียวนะครับได้สมการเดียว ก็เก็บไว้ก่อนนะครับพี่ก็เก็บไว้ก่อน ผ่านจุดอะไรครับผ่านจุด 17p ลบ q 98ถูกไหมครับผ่าน 17p ลบ q 98 ก็แทนค่าลงมาเลยนะครับ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับอะไรครับ x ลบ h h คือ 8p บวก 8q ทั้งหมดกำลัง2บวกค่า k แทนลงมาในสมการนี้เลยนะครับ ก็จะได้ว่ากลายเป็น 98 มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ a คูณอยู่กับ x x คือ 17p นะครับลบ q ลบกระจายเข้ามาครับลบ 8p ลบ 8q ทั้งหมดกำลัง2บวกค่า k ก็ได้ออกมากลายเป็น 98 นะครับมีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ 17 17ลบ8กลายเป็น9นะครับลบ q ลบ 1q ลบ 8q ก็กลายเป็นลบ 9q ก็กลายเป็น 9p ลบ 9q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่2สมการนะครับ พี่เอามาเขียนแบบนี้เลย สมการแรกนะครับคือ 81 นะครับมีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ 8p ลบ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่ง 8 สามารถดึงออกมาข้างนอกได้ถูกไหมครับแต่อย่าลืมกำลัง2ก่อน8กำลัง2กลายเป็น 64 นะครับพี่ก็เขียนว่ากลายเป็น 64a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k นี่คือสมการที่ 1 ครับ อีกสมการหนึ่งก็คือสมการที่เราเพิ่งได้มานะครับ 98 ก็ลอกมานะครับ 98 มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับก้อนนี้กำลัง2บวกค่า k แต่ 9 มีตัวร่วมถูกไหมครับ 9p กับ 9q สามารถดึง 9 ออกมาเป็นตัวร่วมได้ ดึงออกนอกวงเล็บอย่าลืมยกกำลัง2กลายเป็น 81 นะครับ a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k เป็นสมการที่ 2 พี่จับสมการที่2ลบสมการที่1เลยนะครับ98ลบ81ก็ได้ออกมากลายเป็น17นะครับมีค่าเท่ากับ 81a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับลบ 64a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2ค่า k ก็ตัดกันไปนะครับ81ลบ64ก็ได้คำตอบเดียวกันคือเป็น17นะครับ 17a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาตัวแรกนะครับก็คือ a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับ1แทนค่ากลับครับ ในสักสมการหนึ่งนะครับสมมุติว่าพี่แทนค่ากลับในสมการที่1แล้วกัน ก็แสดงว่า a คูณอยู่กับ p ลบ q กำลัง2ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ1ถูกไหมครับ ก็จะได้สมการออกมาว่าอ๋อ81เท่ากับ64คูณอยู่กับ1บวกอยู่กับค่า k ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ค่า k ออกมานะครับว่ามีค่าเท่ากับ17ทีนี้เราก็อัปเดตสมการของเรานะครับสมการของเราก็คือ จากเดิมเนี่ยสมการเราคือ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h h คือ 8p บวกอยู่กับ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k ถูกไหมครับ อัปเดตได้อะไรครับ y เหมือนเดิมนะครับมีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ 8p บวกอยู่กับ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k ค่า k คือค่าของ17นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเงื่อนไขนิดนึงว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ1ประมาณนี้ นี่คือสมการของพาราโบลาเรานะครับ ทีนี้โจทย์ถามอะไรเอ่ยโจทย์ถามว่ามันผ่านจุดในข้อใดต่อไปนี้ใช่ไหมครับมันผ่านจุดในข้อใดต่อไปนี้ 9p บวก 7q 18เนี่ยเห็นไหมทุกก้อนเป็นลักษณะแบบนี้พี่ก็ค่อยดูเทอร์ช้อยเลยนะครับดูว่ามันผ่าน A จริงหรือเปล่า เวลาเช็คเนี่ยพี่จะเช็คแบบนี้ดีกว่าครับพี่ลองเช็คว่าถ้าเกิดว่าค่า x มันเป็น 9p บวก 7q และค่า y เป็น 18 หรือเปล่าโอเคไหมครับ ลองดูนะ ถ้า x มีค่าเท่ากับ 9p บวกอยู่กับ 7q ใช่ไหมครับก็จะได้ออกมาว่า y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ 9p บวก 7q นะครับ 9p บวก 7q ลบอะไรเอ่ยลบ 8p ลบ 8q ทั้งหมดกำลัง2บวก17นะครับ9ลบ8กลายเป็น1 7ลบ8กลายเป็นลบ1ก็กลายเป็น a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดกำลัง2บวกอยู่กับ17ซึ่งก้อนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ1 ก็ได้ว่า y ออกมามีค่าเท่ากับ 18พอดีเป๊ะเลยถูกไหมครับ แสดงว่า ผ่านจุด 9p บวก 7q แล้วก็ 18 แน่นอนนะครับ เพราะนั้นจุดนี้ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องคือตอบ choice A เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่า choice B C D ตัวนี้มันควรจะเป็นอะไรนะครับ ถ้า x มีค่าเท่ากับ choice B boy ครับก็คือ 11p บวก 5q แล้วเราจะดูว่าค่า y เป็น 25 จริงหรือเปล่า แทนค่าเหมือนเดิมครับ y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับแทน 11p บวก 5q ลงมานะครับ ติดลบเหมือนเดิมนะครับลบ 8p ลบ 8q ทั้งหมดจับยกกำลัง2บวก17 11ลบ8กลายเป็น3ครับ5ลบ8กลายเป็นติดลบ3ก็คือเท่ากับ3คูณอยู่กับ p ลบ 3q กำลัง2บวก17 3ดึงออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะเป็นตัวร่วมกำลังอย่าลืมกำลัง2กลายเป็น9 9คูณอยู่กับ กลายเป็น 9a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย17ซึ่ง a คูณอยู่กับ p ลบ q กำลัง2ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ1ถูกไหมครับ ก็ได้คำตอบมาก็คือมีค่าเท่ากับ9บวกด้วย17ซึ่ง9บวก17มีค่าเท่ากับ26นะครับไม่ใช่25เพราะนั้นก็ไม่ผ่านจุด 11p บวก 5q แล้วก็25นะครับ ก้อนนี้ควรจะแก้เป็น26ถึงจะถูกนะครับ ดูตัวต่อมานะครับก็คือ choice C นะครับ ถ้า x มีค่าเท่ากับ 13p บวก 3q แล้ว y จะเป็น41หรือเปล่านะครับ ถ้า x มีค่าเท่ากับ 13p บวกอยู่กับ10บวกอยู่กับ 3q นะครับพี่ทำแบบเร็วๆเลยเนาะ ก็จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h 13p บวกอยู่กับ 3q ลบอยู่กับอะไรครับลบอยู่กับ 8p ลบ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย17นะครับก็กลายเป็น a คูณอยู่กับ 5p ลบ 5q นะครับทั้งหมดยกกำลัง2บวกอยู่กับ17ดึง5ออกมากลายเป็น25นะครับ ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ1นะครับ นี่ก็กลายเป็น25บวกด้วย17ซึ่งคำตอบได้ออกมาคือ42นะครับไม่ใช่41ส่วนสุดท้ายครับถ้า x มีค่าเท่ากับ 15p บวก q แล้วค่า y จะเป็น64จริงหรือเปล่านะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย y ก็จะมีค่าเท่ากับ a คูณอยู่กับ 15p นะครับ 15p บวกอยู่กับ q ลบอยู่กับอะไรครับลบอยู่กับ 8p ลบ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย17ถูกไหมครับ ซึ่งก็กลายเป็น15ลบ8นะครับก็กลายเป็น9นะครับกลายเป็น 9p ลบอยู่กับ 9q ขออภัยครับ มันกลายเป็น 7p ลบอยู่กับ 7q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกอยู่กับ17 7ดึงออกมาข้างนอกกลายเป็น49นะครับ 49a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกอยู่กับ17ก้อนนี้เหมือนเดิมนะครับมีค่าเท่ากับ1ก็กลายเป็น10 49บวก17ก็กลายเป็น60 66นะครับไม่ใช่64โอเคเนาะ เพราะนั้นจากทั้งหมดเนี่ยเราเลยทราบว่า พาราโบลาตัวนี้นะครับมันผ่านจุดที่ชื่อว่าจุด 9p บวก 7q และก็18นั่นเองนะครับตอบช้อย A สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งครับก็คือพาราโบลารูปนี้เนี่ยพาราโบลาเนี่ยมีสิ่งที่เราต้องการมีสิ่งที่เราต้องทราบก็คือถ้าแกนสมมาตรมันขนานกับแกน y นะครับ มันจะมีอยู่2รูปคือพาราโบลาหงายก็คว่ำไม่หงายก็คว่ำใช่ไหมครับสมการเขียนได้ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c หรือ y เท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h กำลัง2บวก k เป็นสมการมาตรฐานจุดยอดคือจุด hk นะครับ hk แล้วตัว a เนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าพาราโบลารูปนี้เนี่ยหงายหรือคว่ำนะครับถ้าหงายคือ a มีค่าเป็นบวกถ้าคว่ำคือ a มีค่าเป็นค่าติดลบ สังเกตนะครับว่าพาราโบลารูปนี้เนี่ย มันผ่านจุด 16p 81 แล้วก็ 16q 81 ถูกไหมครับก็คือ ความสูงค่า เดียวกัน ค่า y เดียวกันให้ค่า x 2ค่าแสดงว่าจุดกึ่งกลางของมันตัวนี้เนี่ย ค่า x ของมันนะครับมันจะกลายเป็นค่า h ก็คือเป็นจุดยอดนะครับของพาราโบลา จุดกึ่งกลางของเส้นนี้นะครับก็คือ 8p บวก 8q แล้วก็เป็นความสูง 81 เพียงแต่ว่าค่า x ของมันนะครับตรงนี้เนี่ยไล่ลงมาข้างล่างมันก็จะกลายเป็นค่า x ของตัวจุดยอด ก็เลยได้ค่า h ออกมาว่าเป็น 8p บวก 8q ค่า y สมมติให้เป็นค่า k สร้างสมการมาตรฐานเลยครับ y เท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ h กำลัง2บวก k เรารู้ค่า h ก็คือ 8p บวก 8q นะครับแทนค่าลงมา ผ่านจุด3จุดนะครับก็แทนค่าลงแทนค่าเลยนะครับแทน x เป็น 16p แทน y เป็น q แทน y เป็น 81 ผ่านจุด 16q 81 ก็แทน x เป็น 16q แทน y เป็น 81 นะครับ ตัวสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับผ่านจุด 17p ลบ q ผ่านจุด แล้วก็ 98 นะครับ แทนค่า x เป็น 17p ลบ q แทน y เป็น 98 ได้ออกมา 2 สมการนะครับคือ 81 เท่ากับ 64a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k เป็นสมการที่ 1 อีกสมการหนึ่งคือ98 เท่ากับ 81a คูณอยู่กับ p ลบ q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกค่า k เป็นสมการที่2นะครับ จับลบกันก็ได้นะครับ แก้สมการตามปกติเลย จะได้ออกมาก็คือ a คูณอยู่กับ p ลบ q กำลัง2มีค่าเป็น 1 และค่า k เป็นค่า 17เพราะนั้นตอนนี้เราสามารถอัปเดตสมการได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ y เท่ากับ a คูณอยู่กับ x ลบ 8p ลบ 8q ทั้งหมดยกกำลัง2บวกอยู่กับค่า k k คือ 17 แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งคือ a คูณอยู่กับ p ลบ q กำลัง2มีค่าเท่ากับ 1 ทีนี้โจทย์ถามว่ามันผ่านจุดในข้อใดนะครับ แล้วก็ลองแทนค่า x ดูก็ได้ และดูว่าค่า y เป็นจริงหรือเปล่า ถ้า y เป็นจริงก็แปลว่ามันผ่านจุดนั้นจริงนะครับ ถ้า x เป็น 9p บวกอยู่กับ 7q นะครับ ได้คำตอบมามีค่าเท่ากับ 18 จริงนะครับ ส่วนก้อนที่เหลือนี่ไม่จริงแล้วนะครับ พี่ได้ทำให้เราดูไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เพราะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เลยตอบช้อย A เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง